ค่ะ
นิดนึงครับเปิดเมื่อคืนนี้มีข่าวน้องรักผมคนหนึ่ง น้องรักผมน้องเอสกันตพงศ์บำรุงรัตน์ น้องเอสเนี่ยเป็นดาราช่อง7อะนะฮะแล้วก็ เป็นพิธีกรข่าวช่อง7ด้วย เมื่อคืนหรือเมื่อคืนวานเนี่ยเขาจัดรายการดีเบต เลือกตั้งที่ช่อง7แล้วอยู่ๆน้องเอสเนี่ยก็วูบไปเลย วูบไป หมดสติอะนะฮะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ผมเพิ่งคุยกับน้องเอสล่าสุด2วันนี้เองคือแจ้งข่าวเพื่อน้องเอสเนี่ยรู้จักกับคุณดำรง ก็แจ้งบอกน้องเอสว่าคุณดำรงไม่สบายป่วยเข้าโรงพยาบาลรามานะครับ น้องเอสก็ตอบมาว่าฝากความห่วงใยและความปรารถนาดีของผมไปถึงคุณอาดำรงด้วยครับ และขอให้คุณอาฟื้นตัวด้วยความรวดเร็วครับ นี่เป็นประโยคสุดท้ายที่ผมไลน์คุยกับน้องเอสเนี่ยนะฮะ น้องเอสเนี่ยไปเจอคุณดำรงตอนที่คุณดำรงได้รับเชิญจากบางกอกแอร์เวย์ไปเที่ยวที่ดานัง แล้วน้องเอสไปด้วยนะฮะได้นั่งทานข้าว กับคุณดำรงคุณดำรงก็ยังชอบเลยว่าน้องเอสนี่เป็นน้องที่มีความคิดที่ดีนะฮะ คนหนึ่งก็หวังว่าอนาคตอาจจะเป็นนักการเมืองคนหนึ่ง นะครับก็ ขอวิงวอนพี่น้องชาวแบไตนะฮะ ในความเชื่อความศรัทธาเนี่ยหลายคนช่วยกัน อวยพรให้น้องเอสเนี่ยฟื้นขึ้นมาและหายป่วยไวๆด้วยครับ ไม่รู้ใครจำน้องเอสได้เปล่าที่เล่นเรื่องสารวัตรใหญ่อะครับผม เวอร์ชันล่าสุด
เอสกันตพงศ์ แต่เห็นข่าวอยู่ก็เหมือนกับว่าอยู่ๆก็ช็อกแล้วก็หมดสติไปยังไม่ทราบว่าเกิดจากอาการอะไรก็แปลกใจนะว่า
บำรุงรัตน์ ครับ
ผู้ชายที่ยังหนุ่มแน่นแข็งแรงเนี่ย จะแบบมีอาการแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรได้นะเรื่องนี้เรายังไม่ทราบเขาก็คงยังไม่ทราบว่าตัวเขาเป็นอะไรเขาเคยเป็นโรคหัวใจอะไรมาก่อนไหม
ไม่เท่าที่ทราบไม่เคยนะพี่ตะนะ
ไม่ แน่ใจ อื มอืมค่ะ
แกแข็งแรงมากเลยแกเล่นหนังบู๊อ่ะเล่นละครบู๊อ่ะ
ใช่ใช่ใช่หล่อด้วยหน้าตาหล่อมากนะแล้วก็
แล้ว เนี่ยผมส่งรูปไปในแบไตอ่ะพี่ตะเนี่ยฮะ
เออ เออเออเห็นอยู่ค่ะหน้าตาหล่อมากแล้วรู้สึกว่าจะมีภรรยาเป็นลูกครึ่งใช่ไหมก็สวยแล้วก็ลูก
ฮะ ไม่ได้ครับภรรยาเขาเป็นคนเยอรมันครับพี่
อ๋อเป็นคนเยอรมันเลยเพราะว่าเออลูกสาวเป็นลูกครึ่งนะหน้าตาน่ารักใช่ไหมคะ
แล้ว ใช่ใช่ ลูกสาวน่ารักมากแล้วเขาเป็นคนรักลูกมากอะนะฮะเอสเนี่ยเป็นคนรักลูกมากครับผมฮะ
อ๋อ ค่ะ เออเออแล้วก็เห็นว่าเขาก็ทำรายการทำข่าวอ่ะแล้วก็ในช่วงเลือกตั้งก็มีไปสัมภาษณ์แคนดิเดตนายกผู้สมัครอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นแวบๆก็ดูแล้วคอนเทนต์ของเขาก็น่าสนใจอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะนี่คุณนศอยู่นี่คุณนศพอบอกได้ไหมว่าคนหนุ่มๆเนี่ยแข็งแรงเนี่ยอายุยังไม่มากเนี่ยอยู่ๆก็เป็นลมช็อกหมดสติจนไม่รู้จะเป็นอะไรเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะ
ใช่ครับ
ผมคิดออกได้สองสามอย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยอาจจะเป็น
ค่ะ
เรื่องของที่เขาเป็นกรรมพันธุ์ของเขานะ หลายๆคนนะครับที่
อืม
แข็งแรงเป็นนักกีฬาแล้วอยู่ๆก็ เสียชีวิตด้วย กล้ามเนื้อหัวใจที่หยุดเต้นไปเฉยๆหรือว่าระบบ เลือดหรือระบบหายใจอย่างเงี้ยนะครับล้มเหลวไปเฉยๆเนี่ย ก็มีเป็นประจำอยู่นะแล้วมันก็เป็นกรรมพันธุ์นะฮะแล้วก็สามารถตรวจได้นะครับอย่างนี้สามารถตรวจได้โดยการตรวจดู DNA นะครับก็มีการศึกษาวิจัยออกมาแล้วว่าบางคนเนี่ยนะฮะไม่ได้มีทรายไม่ได้มาก่อนเนี่ยนะครับก็สามารถจะมีความเสี่ยงแบบนี้ได้นะครับคือถ้าเกิดว่าพบว่ามีความเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะต้องเข้าไปดูเรื่องของการ ลดเรื่องเกี่ยวกับเกล็ดเลือดหรืออะไรก็ได้ไปนะครับที่มันถ้ามีพลักหรือว่ามีอะไรต่างๆเนี่ยที่ไปติดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับก็อาจจะทำให้ เกิดอาการแบบนี้ได้ครับอันนี้อันที่1นะที่คิดออกอันที่2ที่คิดออกแล้วก็มีเคสเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าไม่มี การวิจัยหรือว่า ผล วิจัยที่ชัดเจนออกมานะครับ อันที่2ที่เห็นบ่อยๆนะแต่ว่ายังไม่ได้มีการสรุปก็คือการฉีดวัคซีนช่วงหลังๆเนาะก็มีการที่จะทำให้เกิด อาการที่แพ้หรือว่าอาการที่เป็น อะไรล่ะอาการอย่างนี้ได้ อยู่เนืองๆนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นว่าเป็นมากมายอะไรแต่ยังการฉีดวัคซีนก็ยังมีประโยชน์อยู่ อันที่3ครับหลังจากที่เรา ปรับลดระดับของโควิดให้เป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยนะครับโดยที่ประเทศไทยปรับแล้วนะครับ องค์การอนามัยโลกปรับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับให้โควิดเนี่ยเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็ลดความสำคัญจากโรคที่ ต้องการ ดูแลฉุกเฉินเนี่ยนะครับมาเป็นโรคธรรมดานะ ก็พอๆกับไข้หวัดใหญ่เนี่ย ทำให้ หลายๆคนข้อ1ไม่ได้ตรวจนะครับข้อ2มีอาการ ก็ยังไม่เห็นว่ามีอาการหนักมากแต่ผมก็เพิ่งเป็นนะ ก็ถ้าถามตัวเองเนี่ยก็รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันหนักกว่าไข้ปกติ แต่ก็ไม่ตายนะแต่ก็เหนื่อยผมบอกทุกคนรอบข้างว่าพี่เหนื่อยจังคือว่าเป็นเสร็จเนี่ยก็แก่เลยก็คือว่าแก่ไปหลายปีเพราะว่ามันก็เหนื่อยแล้วก็ อย่างที่เคยบอกก็คือว่าเมื่อก่อนเคยร้องเพลงนี้ได้ตอนนี้ก็ร้องไม่เหมือนเดิมนะก็คือว่าร้องไม่ถึงหรือว่าร้องไม่จบเนี่ยนะครับ ก็หายใจยากขึ้น คราวนี้หลังๆพอไม่ตรวจแล้วก็หนุ่มๆสาวๆคนร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะครับอาการน้อยมากครับนะฮะถึงจะเป็นอาการน้อยจริงๆนะครับก็ไม่ค่อยมีใครเป็นอะไรเท่าไหร่ แต่ เห็นภาวะลองโควิดที่ตามมาเนี่ยนะครับด้วยมีอยู่4อาการนะครับที่ เห็นได้นะครับคือข้อ1นะครับอาการทางสมองก็คือว่าเราจะคิดช้าขึ้นนะ หลังจากเป็นโควิดเนี่ยคือมันจะเบลอๆหน่อยคิดอะไรไม่ออกซึ่งเป็นอาการที่จับต้องยากมากแล้วก็พอเราบอกใครเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อนะแต่เราก็จะช้าลง ด้วยงงๆนะไม่ค่อยมีใครเชื่อนะว่ามันช้าลงอันที่2อาการทางหายใจนะทางปอดซึ่งอันนี้เนี่ยเรารู้กันมานานแล้วเนาะเพราะว่าโควิดเนี่ย มันทำให้ปอดเราเนี่ยการหายใจเราเนี่ยลดน้อยลงจากเดิมนะครับซึ่ง ผมเองก็เป็นนะ คิดช้าก็เป็นช่วงแรกๆนะตอนนี้ก็ยังบางทีพอพูดไปอาจจะลืมนะ <laughs> ว่าอ่ะ ต้องฝึกบ่อยๆต้อง คิดต้องทำอะไรเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้างั้นถ้าช้าก็จะช้าเลยแป๊กเลยนะครับอันที่3ครับมันมีภาวะที่คนที่ไม่เคยเป็นเบาหวานหรือว่าไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนเนี่ยนะครับอยู่ๆน้ำตาลในเลือดมันพุ่งสูงขึ้นมาผิดปกติในระยะหลังจากที่หายจากโควิดแล้วนะฮะ อันนี้พบได้นะครับแล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องเคยเป็นเบาหวานไม่จำเป็นจะต้องมี ภาวะที่เคยเป็น อะไรอะน้ำตาลในเลือดสูงมาก่อนนะอยู่ๆก็พุ่งสูงขึ้นมานะซึ่งอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเลือดเหนียวหรือว่ามีพลักอยู่แล้วอะไรอันตรายเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดการอาการที่ไม่ว่าจะหลับแล้วก็ตายไปเลยนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นอาการที่หัวใจวายเฉียบพลันแบบคุณเอสได้นะครับอันที่4ครับเราจะเห็นว่าจะเกิดการอักเสบในอวัยวะต่างๆนะฮะ โดยเฉพาะเส้นเลือดหัวใจ นะครับเพราะฉะนั้น4อย่างนี้ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็คนตรวจน้อยแล้วก็อาการน้อย ก็สันนิษฐานได้ 4-5 อย่างแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรรมพันธุ์หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น verb to เดาแล้วก็สิ่งที่เคยเห็นเคยเจอนะครับเพราะฉะนั้นคุณ S เนี่ยต้องรอผลชันสูตรครับเพราะว่าเราไม่สามารถผมไม่สามารถจะบอกได้นะว่าเราไม่มี ข้อมูลนะครับไม่มีประวัติการรักษาของคุณ S ไม่รู้แล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเราไม่อาจบอกได้ครับคุณตาครับ